วันนี้ครับเราก็หยิบหัวข้อนะฮะจากงาน Marketing Conference 2025 ที่เพิ่งจบไป เรามาคุยมาเล่าสู่กันฟังครับปานะฮะวันนี้เราหยิบหัวข้อจาก
ครับ
Primo Loyalty CRM นะก็เป็น CRM คุณภาพเลยนะเขามาพูดบนเวทีนะพร้อมแบรนด์ระดับท็อปอย่าง Journal แล้วก็ Plantae นะฮะเขาบอกแบบนี้ครับปานว่า Agentic AI เนี่ยคือกุญแจสำคัญสำหรับนักการตลาดเลยเพราะ save เวลาไปได้ถึง 40%นึกภาพนักการตลาดทำอะไรบ้างฮะ
ครับ
วางกลยุทธ์นะฮะวางแคมเปญคิดโปรโมชั่นวัดผลยิง ad โอ้โหมากมาย
อืม
Agentic AI ตัวนี้ช่วย save ไป 40%ซึ่ง Primo ครับเขาเปิดตัว Agentic AI ตัวแรกครับ ชื่อน้องใบเตย เป็น Agentic AI บน Loyalty Chain เจ้าแรกของไทยด้วยนะ มีฟีเจอร์อะไรบ้างครับปาน
ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นตัวของ Single View of Customer นะครับผมอันนี้เนี่ยหลักๆเลยคือจะเป็นการดึงข้อมูลของลูกค้าหรือว่าตัวของ
ครับ
Customer เนี่ยมาจากหลายๆระบบนะครับเพื่อที่จะเอามารวบรวมแล้วก็มาหาข้อเสนอที่ใช่ก็จะมีตั้งแต่ลูกค้าชอบซื้ออะไรซื้อช่วงเวลาไหนแต้มคงเหลือเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะนำข้อมูลมารวมกันให้กับทางนักการตลาดเนี่ยมาช่วยคิดว่าข้อเสนอต่อไปที่เขาควรจะให้กับลูกค้าของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ